เคหายแล้ว
จัดไป ชึบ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  เปิดไฟอีกหนึ่งลำครับผม ลำนี้จะเป็น มอเตอร์ 3400 นะครับแบตเตอรี่ 60 แอมป์ ไฟ6เอายังขายยังขายแล้วเนาะ
หายงานแล้ว
โอเคหนูมายืนตรงนี้ก็ได้ลูก เห็นไหมลูก
เห็น
อ้าวเขาจะลงแล้วลูก
โอเค
โอ้โหอยู่เจ๊ก <laughs> ไปในร่มไปในร่มไป มอเตอร์ 3400 kV นะครับ สปีด 60 แอมป์ การ first flight ผ่านไปด้วยดีนะครับ ใบ6คูณ 6.3 คูณ 3.15 นะครับ อันนี้ ติดเท่ๆไปงั้นเนี่ยแต่จริงๆมันไม่ร้อนหรอกครับเนี่ย ไปในร่ม ไปดูว่ามันกินไฟ มากน้อยแค่ไหน บินอยู่กี่นาทีกี่นั่นน้องมิวดูดิ
3 นาที 39
โอเค มาดูการกินไฟกันนะครับหนูมาดูใกล้ๆลูก เห็นปะ
โอเคเห็น
3.91 3.88 3.86 นะครับ แบตเตอรี่ส่วนอุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับลองดู อุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับ มันจะร้อนแค่ไหนเดี๋ยวหนูดูที่นี่ ไม่เห็นชัดนะ
ชัดแจ๋ว
หนูกด temp ก่อน temp นี่ ลองดูนะครับ อุณหภูมิทั่วไปอยู่ที่34นะครับเดี๋ยวดูอุณหภูมิแบตเตอรี่ครับ อะไรวะมันแค่นี้ไงใช่ป่ะเนี่ย ใช่เหรอ อันนี้ขึ้นมา36เองเหรอใช่เหรอมันทำไมมันร้อนแค่นี้ เฮ้ย แต่ร้อนน้อยมากครับร้อนน้อยจริงๆรู้สึกมันแค่อุ่นๆแบตอะ37ไว้ขึ้นมาอีกหน่อยละ เดี๋ยวลองแหย่เข้าไปดิ ยังไม่ต้องปิดหรอกนะเปิดด้วยกัน ลองดู มันไม่โดนนะทำไงจะโดนนะตรงเนี้ย ตรงนี้เรากดเลยก็ได้37ไม่รู้ว่าตัววัดตัวนี้มันจะเสถียรแค่ไหนนะ ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่37องศานะครับ การกินไฟก็จะกินอยู่เท่านี้ เซลล์1 3.9นะครับ ปะ เซลล์2 3.8เซลล์3 3.91บินอยู่ที่3นาที ก็ประมาณนั้นส่วนมอเตอร์น่าจะร้อนครับเพราะนี่เขาแหกสเปค เอาตรงไหนดีเอาใต้มอเตอร์แล้วกันเอาถือไว้ก่อนนะลูก ชึบ นี่เลยซิงเจอพอดีเลย ชึบ temp อยู่ไหนเอ่ย อ้าวไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวกดใหม่อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ดิตรงไหนวะ temp อ๋อเจอแล้ว นี่ temp นี่ไปแตะที่มอเตอร์นะครับ38 39ไอตัวนี้มันวัดมันชัวร์ป่ะวะ ทำไมมันขึ้นเท่านี้เองอะแต่ก็ร้อนนะครับแต่มันขึ้นเท่านี้เองอะ39อ่ะ40ละ40ละ <laughs> มันไม่น่าจะเกินประมาณ50องศาอยู่แล้วนั้นนะครับ จากมือที่แตะๆเนี่ยนะแต่ทำไมมัน40เองอะ ไอ้ยะ อ่ะ ก็จะร้อนอยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่าร้อนถามว่าจับเปล่าๆก็ร้อนนะครับ แต่ทำไมมันร้อนแค่นี้วะเอาตรงตูดดิ แต่อาจจะเป็นเพราะเราใส่ซิงค์มันด้วยไงมันก็เลยกลายเป็นความร้อนไม่เยอะเท่าไหร่39ว้ามันร้อนน้อยยังวะ อ่ะโอเคครับแต่ถือว่ามันร้อนนะครับถ้าจับเปล่าๆก็รู้สึกว่ามันร้อนนะเนี่ย ไปจบแล้ว ปิดเลยลูก